ที่มีปัญหาในเรื่องของโรคกระเพาะอาหาร เพราะเราไม่สามารถนอนหลับพักผ่อนได้ เราไม่สามารถออกกำลังกายได้ เราไม่สามารถกินอาหารจืดๆได้ ชีวิตเราขาดความแซ่บไม่ได้ <laughs> คือแบบร่างกายเรานะคะ ไม่สามารถลดละเลิกได้ เราชอบกินมาก อาหารข้างทางนี่เป็นอะไรที่แบบอร่อยมาก แต่จะบอกว่าต้องระวัง ตอบโจทย์มากสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคกระเพาะอาหาร มีอาการปวดท้องจุกเสียดแน่นท้อง รู้สึกจะอาเจียน รู้สึกจะแบบว่า คือเหมือนเวลาเรารับประทานอาหารเนี้ย พอหลังจากที่เรากินอาหารเสร็จปุ๊บ เราจะรู้สึกแบบอยากอาเจียน อยากเรอ อยากผลิตภัณฑ์จากต้นอ่อนข้าวสาลีจ้า ผสมอะโรเวล่าเจลหรือว่านหางจระเข้ต้องก่อนเลยนะคะสามกล่องเข้าคอร์สหกกล่องเข้าคอร์สขึ้นอยู่กับว่าวันนี้คุณเป็นโรคกระเพาะอาหารมากน้อยแค่ไหนสำหรับตัวน้องเอ๋นะคะบอกเลยอย่างนี้นะคะตัวนี้ค่ะวิธีการที่เราจะลดโรคกระเพาะอาหารเราจะต้องทำยังไงหนึ่งค่ะเราจะต้องทานผักผลไม้ให้ได้วันละครึ่งกิโลขึ้นไปว่าน้ำตาลในผลไม้นี่ก็น่ากลัวถามว่าเป็นน้ำตาลดีไหมก็เป็นน้ำตาลดีแต่ปริมาณมันเยอะจนเกินไปอย่าไปกินอะไรมั่วซั่วโดยเฉพาะตัวนี้ค่ะผักผลไม้ครึ่งกิโลนะคะแล้วผักที่ดีควรเป็นผักสีเขียวหลายคนไปกินฟักทองไปกินแครอทไปกินมะเขือเทศผักสีเขียวผลไม้สีเขียวอ่ะมีอะไรบ้างเช่นบรอกโคลีกวางตุ้งผักบุ้งคะน้าอะไรประมาณนี้นะคะผักใบเขียวอะโวคาโดโอ้ตายแล้วมีอะไรอีกกีวีซองเทียบเท่ากับการทานผักผลไม้ครึ่งกิโลวันหนึ่งคุณทานเลยสองซองตัวนี้ค่ะประกอบไปด้วยสารสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลีนะ ต้นอ่อนข้าวสาลีหรือว่าวีดกัสน้องเป็นราชินีของสมุนไพรพืชนะคะโดยเฉพาะหญ้าที่มาจากต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยมีคุณประโยชน์สูงมากคือประโยชน์เยอะมากนะคะคือคลอโรฟิลล์ที่อยู่ในตัวต้นอ่อนข้าวสาลีสามารถช่วยบำบัดรักษาอาการฟื้นฟูแล้วก็เพิ่มพลังงานให้กับร่างกายให้กับกระเพาะของเราหลายคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะจะมีอาการอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คืออาการอักเสบต้องกินผักผลไม้ซึ่งนี่ค่ะตอบโจทย์ไหมคะตอบโจทย์มาก